สวัสดีครับคุณผู้ชมทางเฟซไลฟ์สี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์และทางวิทยุสวทสปขหนึ่งทั้งสิบเอ็ดจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับวันนี้ครับสวทอุดรธานีก็จะขอพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับซาลาเปาทุเรียนครับโดยย้อนหลังไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาภาพซาลาเปาทุเรียนก็ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลอย่าง เฟซบุ๊ก หลังอาจารย์เชิญพรจันทรสนามเจ้าของร้านออมออมผลิตซาลาเปารูปลักษณ์ใหม่เป็นครั้งแรกครับเพียงห้าสิบลูกภาพถูกแชร์ถูกไลค์อย่างรวดเร็วทำให้สังคมรู้จักซาลาเปาทุเรียนสินค้าใหม่ของร้านออมออมซึ่งเดิมเปิดจำหน่ายอาหารประเภทติ่มซำเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบวกกระแสหน้ากากทุเรียนก็ยิ่งทำให้ลูกค้าแน่นร้านทุกวันครับทั้งมาทานอาหารที่ร้านและมาจองซาลาเปาทุเรียนยิ่งนานกระแสยิ่งแรงยอดผลิตที่ต้องทำเองด้วยมือไม่ทันต่อความต้องการลูกค้าต้องรอรับอีกวันครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ อาจารย์เชิญพรจันทรสนามเจ้าของร้านออมออมและเจ้าของซาลาเปาทุเรียนซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาวิชาอาหารและบริการคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีก็ได้กล่าวว่าได้รับแรงบันดาลใจจากอาจารย์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่แนะนำให้ทดลองทำซาลาเปารสทุเรียนซึ่งก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่กำลังฮิตด้วยความที่หน้ากากทุเรียนยังมีกระแสอยู่อาจารย์เชิญพรจึงออกแบบซาลาเปาที่มีลักษณะทุเรียนมีสีเขียวคือเปลือกที่มีหนามและสีเหลืองเป็นเนื้อทุเรียนส่วนไส้ครีมครับก็เป็นทุเรียนพันหมอนทองรสหวานมีแป้งที่นุ่มฉ่ำด้วยเนื้อทุเรียนรสชาติอร่อยครับสำหรับราคาขายในช่วงเดือนนี้ครับก็อยู่ที่สองลูกห้าสิบบาทมีลูกค้าสั่งทางโทรศัพท์ทางเฟซเป็นจำนวนมากครับทั้งจากจังหวัดนครราชสีมากรุงเทพและจังหวัดเชียงใหม่อาจารย์เชิญพรเจ้าของซาลาเปาทุเรียนก็ยังกล่าวอีกว่ากระบวนการผลิตซาลาเปาทางร้านทำเองด้วยมือทั้งหมดเพราะการนวดแป้งด้วยมือจะทำให้เนื้อซาลาเปามีความหนืดและนุ่มถือเป็นจุดเด่นของซาลาเปาทุเรียนนอกจากนี้ครับทางร้านก็ยังจะเก็บผลผลิตของทุเรียนให้นานที่สุดเพื่อที่จะทำซาลาเปาได้ทั้งปีอีกทั้งยังมีแนวคิดที่จะทำซาลาเปาผลไม้ในรูปแบบอื่นๆตามฤดูกาลและเมนูอาหารใหม่ๆครับเพื่อไม่ให้เกิดความจำเจของลูกค้าปัจจุบันก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมากทำให้ต้องผลิตซาลาเปามากถึงสองร้อยลูกต่อวันมีรายได้เฉพาะการจำหน่ายซาลาเปาทุเรียนประมาณวันละ ห้าพัน บาทครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนอกจากนี้ครับอาจารย์เชิญพรก็ยังกล่าวอีกว่าร้านออมออมเป็นร้านเล็กๆครับมีพนักงานเพียง สี่ห้า คนเปิดบริการวันเว้นวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามีโต๊ะเพียงเจ็ดโต๊ะทำซาลาเปาทุเรียนทุกวันครับแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในช่วงร้านเปิดก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายทั้งทานที่ร้านและซื้อกลับด้วยปัจจุบันลูกค้าต้องจองไว้ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงครับหากหมดต้องรอวันถัดไปหลายครั้งครับที่ลูกค้าที่มานั่งทานในร้านไม่มีโอกาสได้สั่งซาลาเปาทุเรียนกินเนื่องจากต้องทำส่งลูกค้าที่จองเท่านั้นทั้งนี้ครับหากท่านใดสนใจชิมซาลาเปาทุเรียนก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้ที่ร้านออมออมถนนสินชัยธานีปากทางเข้าหมู่บ้านสินชัยธานีเขตเทศบาลนครอุดรธานีสอบถามหรือสั่งจองได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สอง หก สี่ หก ห้า หรือเพจออมออมอาหารจีนอุดรธานีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ